มันทำอะไร
ไม่ทำอะไรสักอย่าง
เอาแจ๊บเอายังฟูชาร์จ
เลยเลย
อ่ะ
งามอ่ะงามอ่ะ
ใครวางกันวะเนี่ย เลย
จะทนอยู่กับความล้มเหลวไม่ได้ใช่เราดื้อหัวชนฝาข้ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง
ติแล้ว
เฮ้ย
เรียบร้อย ติ
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอเคได้อยู่ โอ้โหแล้วขยันลาก เอาไปแดก
เออเทอร์โบกันนะ เฮีย ภาคนี้มันลมน่ากลัวจังวะ
โอ้ย
อืม เลยเลย Assemble. โอ้โหว้าว เอือ ใครติดสตันด้วยนะ ไม่รู้ว่าเห็นไอแคนมูฟเมื่อกี้เนี่ย เรียบร้อย